สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องคั้นน้ำผลไม้ แยกกากระบบสกัดเย็นนะครับ ยี่ห้อ Hurom นะครับ ซึ่งผลิตในปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งคู่นะครับ รุ่นทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นรุ่น H สามสิบ นะครับ ส่วนรุ่นทางด้านขวามือของผมนี่เป็นรุ่น H สามสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สอง รุ่นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ อย่างแรกที่ผมจะให้ดูก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของรุ่น H สามสิบ เนี่ยก็ดีไซน์โดยสำนักออกแบบจากประเทศอิตาลีนะครับ ที่ออกแบบซุปเปอร์คาร์นะครับ เช่น Ferrari Lamborghini นะครับ เพราะฉะนั้นการดีไซน์ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่คือการดีไซน์นะครับ ส่วน Hurom รุ่น H สามสิบสี่ นะครับ ก็เป็นดีไซน์จากทางโรงงานนะครับ ก็ด้านหน้าด้านข้างก็จะดีไซน์ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของสเปคของมอเตอร์กันก่อนนะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตมาเพื่อใช้ในบ้านนะครับ ก็คือจะทำงานต่อเนื่องได้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของภาพรวมแล้วก็สเปคของเครื่อง เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับสำหรับรุ่น สามสิบ นะครับ เวลาเราจะคั้นผักผลไม้เราก็ต้องหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วเราก็ใส่ทางด้านช่องด้านบนนะครับ รุ่นนี้ช่องใส่ผักผลไม้กว้างกว่ารุ่นเก่านะครับ ก็ใส่ทางด้านบนได้ แล้วก็สไลด์ทางด้านข้างได้นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นผักใบผักผลไม้ที่เป็นชิ้นๆนะครับ เราใส่ถ้าเผื่อเขาไม่ลงเข้าไปในห้องคั้น เราใช้ไม้ช่วยดันลงไปได้เลยนะครับ ทุกอย่างเรา control ได้เลย แน่ใจว่าผักผลไม้ทุกชิ้นเข้าห้องคั้นทั้งหมดนะครับ แต่จุดด้อยก็คือเราต้องยืนหยอดจนจบ process การทำงานนะครับสำหรับรุ่น สามสิบสี่ นะครับ ช่องใส่ผักผลไม้จะเปลี่ยนไปนะครับ เขาจะทำเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกับเป็นช่องใส่ผักผลไม้ที่เป็นทรงกระบอกอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องหั่นผักผลไม้นะครับ เป็นชิ้นๆใส่ลงไปนะครับ ใส่จนแม็กซิมัมแล้วก็ปิดฝานะครับ มาประกอบปิดฝาแล้วเราก็เปิดเปิดเครื่องนะครับ เขาก็จะดึงผักผลไม้ที่เราใส่ในช่องนี้ลงเข้าสู่ห้องคั้นนะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นเลยนะครับ คือเราใส่เสร็จแล้วเราไปทำอย่างอื่นได้ แต่คราวนี้เนี่ยข้อจำกัดที่เราทดลองการใช้งานก็คือ ผักอะไรที่ ไม่มีน้ำหนักครับก็ไม่สามารถที่จะดึงลงเข้าไปในห้องคั้นได้นะครับเพราะเขาจะใช้ตัวนี้เป็นตัว control นะครับเป็นตัว control ผักผลไม้แต่ผักที่มีน้ำหนักก็จะเข้าห้องคั้นได้นะครับ จุดด้อยอีกอย่างก็คือบางครั้งเรากลับมาแล้ว ผักยังค้างอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนการคายกากนะครับของรุ่น สามสิบ ก็คือคายกากของทางด้านนี้ก็มีเหยือกมารองนะครับส่วนรุ่น สามสิบสี่ ก็ดีไซน์ได้เรียบร้อยดีนะครับก็คายกากอยู่ทางด้านล่างนะครับช่องน้ำผลไม้ออกก็ ก็ แล้วแต่จะวางอยู่ตำแหน่งไหนนะครับส่วนก้านเปิดปิด ช่องกากก็เหมือนเดิมนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์ข้างในกันนะครับว่า เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูรายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆของรุ่น สามสิบ กับ สามสิบสี่ นะครับผมจะเริ่มจาก ช่องใส่ผักผลไม้ก่อนนะครับ สำหรับรุ่น สามสิบ เนี่ยครับก็ ช่องใส่ผักผลไม้ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับก็ช่องใส่ผักผลไม้ก็ใหญ่กว่ารุ่นเก่านะครับแล้วก็สีใส ก็เราสามารถที่จะ control ได้เองเลยนะครับผักผลไม้ที่ไม่เข้าห้องคั้นเราสามารถใช้ไม้ตัวนี้ช่วยกดลงไปได้นะครับ สำหรับรุ่น สามสิบสี่ นะครับช่องใส่ผักผลไม้เปลี่ยนไปนะครับเขาจะทำเป็นลักษณะเหมือนเป็น เป็นกระบอกอย่างเงี้ยครับเราต้องหั่นผักผลไม้ที่จะคั้นเนี่ยใส่ใส่ใส่ลงไปนะครับให้จนเกือบเต็มนะครับแล้วก็เอาไปประกอบกับตัวเครื่องตัวเครื่องที่จะดึงผักผลไม้เข้าเข้าไปในห้องคั้นนะครับเราไม่สามารถจะ control ได้นะครับก็จะมีตัวตัวนี้ครับเป็นตัวสำหรับคอยช่วยดึงผักผลไม้เข้าห้องคั้น นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเกลียวนะครับ เกลียวก็ เป็นเจนสามนะครับ รูปร่างหน้าตาเกลียวเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันที่ตรงเดือยข้างบนนะครับของรุ่น สามสิบสี่ จะใหญ่กว่าสาเหตุที่ใหญ่กว่าเพราะว่าเขาเกลียวเนี่ยต้องไปปั่นตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นการช่วยกวาดเอาผักผลไม้เข้าห้องคั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ถ้วยกรองกับโครงใบปาดนะครับตัวถ้วยกรองเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวตะแกรงนะครับตัวข้างนอกเหมือนกันทุกอย่างโครงใบปาดก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับสำหรับสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือจุดยึดด้านล่างนะครับที่แตกต่างกันไปเท่านั้นเอง คราวนี้เรามาดูในโทนในส่วนของโถแยกน้ำแยกกากนะครับ เอ่อตัวจุดยึดเกลียว เหมือนกัน นะครับจุดยึดเกลียวเหมือนกันนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ เหมือนกันนะครับต่างกันที่ช่องขายกากนะครับตัวรุ่นสามสี่ สามสิบจะออกทางด้านนี้ส่วนรุ่นสามสิบสี่ ก็จะออกทางด้านด้านนี้นะครับแล้วก็ลงไปขายกากก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับ คันโยกที่สำหรับเปิดปิดช่องกาก นี่ก็เหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกัน นะครับ ในส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ในส่วนของรุ่นสามสิบเนี่ยจะตัวใหญ่กว่านะครับจะสังเกตได้จากโครงสร้างข้างนอกนะครับน้ำหนักก็เลยหนักกว่า เล็กน้อยนะครับข้างหลังก็จะมีสวิตช์ เปิดปิดถอยหลังนะครับมีช่องระบายอากาศนะครับ ส่วนรุ่นสามสิบสี่นะครับ ก็มอเตอร์ก็จะ built-in โถ โถแยกกากมาด้วยนะครับ ก็ดูมอเตอร์ของตัวสามสิบสี่เนี่ยจะเล็กกว่านะครับน้ำหนักเลยเบากว่าเล็กน้อยนะครับ ก็มีสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ถอยหลังได้อยู่ด้านหลังนะครับมีช่องระบายอากาศเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง คั้นจริงกันนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ เรามาลองคั้น แตงโมนะครับสำหรับแตงโมในครั้งนี้ผมเตรียมมาครึ่งกิโลกรัม นะครับ สามสิบครึ่งกิโลนะครับสามสิบสี่ครึ่งกิโลนะครับวิธีการของเครื่องสามสิบสี่ครับ เราต้องเปิดฝานะครับแล้วเราก็ต้องใส่ แตงโมลงไปนะครับ แตงโมเราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับชิ้นๆ ก็ครึ่งกิโลนี่ ก็ใส่ได้ประมาณสักสองในสามนะครับ แล้วเราต้องปิดฝานี่ด้วยนะครับถ้าว่าเราไม่ปิดฝาเนี่ยมอเตอร์ก็จะไม่ทำงาน นะครับ ส่วนทางด้านตัวสามสิบนะครับ ฝั่งนี้ผมต้องหยอดเองนะครับ เรามาเปิดเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวลองมาคั้นแข่งกันครับ แตงโมนี่น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แตงโมนี่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ รุ่น สามสิบ นี่เราต้องหยอดเองนะครับ control ทุกอย่างเรา control เองนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้น้ำที่น้ำแตงโมที่ออกมาเนี่ยเนื่องจากผมลืมปิดไปที่ตำแหน่ง close นะครับ ก็เลยน้ำเลยออกมาสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ฝั่งรุ่น สามสิบ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนของรุ่น สามสิบสี่ เขาก็จะทำงานของเขาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ไหนได้น้ำมากกว่ากันนะครับแต่เรื่องความเร็วนะครับ ตัวที่เรา control เองได้เนี่ยจะเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกับเรา control เขาไม่ได้เขาก็ต้องทำงานตามจังหวะของเขานะครับ เรามาดูในส่วนของน้ำแตงโมที่เราได้นะครับน้ำแตงโมในที่นี้ ผมใช้เครื่องละครึ่งกิโลกรัมนะครับ ทางด้านนี้นะครับ เป็นของเครื่องรุ่น สามสิบสี่นะครับก็ได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ส่วนทางด้านนี้เป็นของรุ่น สามสิบ นะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็จะต่างกันประมาณสัก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ของกากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรุ่น สามสิบ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น สามสิบสี่ นะครับ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวผมเปิดกากให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ากาก ก็เยอะกว่ากากก็ยังแฉะๆหน่อย นะครับ คราวนี้เรามาดู ในส่วนของ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของด้านบนนะครับ เห็นไหมครับว่า จะมีผักผลไม้ยังค้างอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถที่จะ control เขาได้นะครับ นะครับ แต่ในส่วนของ รุ่น สามสิบ นะครับ ก็ ผักผลไม้ที่อยู่ในช่องนี้ก็จะไม่มีเพราะว่าเราสามารถที่จะ control เขาได้นะครับ control เขาได้เนี่ยฮะ นะครับ ผักผลไม้ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ แล้วเรามาดู เปิดมาดูทางด้านนี้สักนิดนึงให้เห็นชัดๆนะครับ เห็นว่าเขาจะค้างอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองคั้น ใบบัวบกผสมกับฝรั่งให้ดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาลองทดสอบกันอีกสักหนึ่งอย่างนะครับในครั้งนี้ผมก็เตรียม ใบบัวบกนะครับใบบัวบกเนี่ยผมเตรียมประมาณห้าสิบกรัมนะครับส่วนฝรั่งเนี่ยผมก็เตรียมสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับรวมสองอย่างก็สามร้อยกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองคั้นกับเครื่องสามสี่กับสามสิบนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยผมจะเอา ใบบัวบกกับฝรั่งที่เราเตรียมไว้ครับต้องเอามาใส่ใน เครื่องก่อนนะครับ อันนี้ผมก็พยายามใส่ให้เขาแบบผสมผสมกันไปนะครับเพื่อการทำงานของเครื่องเนี่ยจะได้ จะได้ดีมากขึ้นก็คือใบบัวบกเนี่ยจะเป็นลักษณะฟูๆเบาๆนะครับส่วน ฝรั่ง ก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับก็จะช่วยถ่วง ก็เครื่องก็จะได้ทำงานได้ดีขึ้นเราก็ใส่สลับสลับกันไปนะครับ ส่วนฝรั่งนี่ผมก็พยายามหั่นให้ชิ้นชิ้นให้เล็กกว่าเดิมนะครับเพื่อจะได้ เข้าห้องคั้นได้ดีกว่าเดิม อย่างนี้เราก็ต้องปิดฝานะครับถ้าไม่ไม่ปิดฝาเนี่ยเป็น safety ของมอเตอร์สามสี่เขาเขาจะไม่ติดนะครับส่วนตัวสามสิบนะครับ คราวนี้เดี๋ยว ผมก็เริ่มเปิด เครื่อง อันนี้ก็เปิดเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เริ่มใส่เลย เราก็ม้วนเป็นกำๆนะครับ แล้วก็ใส่ไป ส่วนอันนี้ผมก็ปรับให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ใส่ เราก็จะใส่ ใบบัวบกลงไปให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยฝรั่ง อันนี้ถ้าเราไม่เข้าเขาไม่ลงไปห้องคั้นเราก็ใช้ไม้ช่วยกดได้นะครับ พอเราใส่ชิ้นสุดท้ายไปแล้วเราก็ปล่อยให้เครื่องเขาเดินไปอีกประมาณสัก ระยะหนึ่งนะครับ กากก็แห้งใช้ได้เลยนะครับ พอเราเห็นว่ากากเขา ไม่ออกแล้วเขานิ่งๆนะครับเราก็ปิดเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูปริมาณน้ำกันครับ สำหรับน้ำในส่วนของเครื่อง Hurom สามสี่ครับ ก็ได้ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ สำหรับเครื่อง Hurom สามสิบ ก็ได้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มากกว่า ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของกากกันครับ กากของ สามสิบ นี่ก็ ค่อนข้างจะ แห้งเลยนะครับ แห้งใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ สามสิบสี่ บ้างครับ กากเขาจะถูกเก็บอยู่ข้างใต้นะครับ ฮะ ก็ ก็จะแฉะกว่านิดนึงนะครับความรู้สึกจะแฉะกว่านิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ที่ผักผลไม้ครับเห็นไหมครับว่า ในส่วนของใบบัวบกเนี่ยครับ เขาจะไม่ยอมลงไป นะครับ เขาจะพันกับตัวนี้ครับ เขาจะพันอยู่นะครับ เราก็มาลองเปิดห้องคั้นของตัวสามสี่ดูนะครับ ก็ จะเห็นว่าจะมีเศษฝรั่งกับเศษใบบัวบกนี่ ก็ยังค้างอยู่เนี่ย ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ รุ่นสามสิบนะครับ ก็น้อยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบทั้งสองเครื่องให้ดูนะครับ